เมื่อเราเข้ามาที่หน้าของ ห้องเรียนออนไลน์นะครับ Google Classroom แล้ว เรามาคลิกที่งานของชั้นเรียนนะครับ เราก็จะเจอคุณครูมอบหมายใบงานให้ ถ้าเกิดเจอลักษณะแบบนี้ แสดงว่าคุณครูต้องการให้เราตอบใบงานลงไปนะครับ เมื่อเราคลิกที่ ใบงานหรือใบกิจกรรม ก็จะเป็นการเปิดไฟล์ Google นะครับ เปิดไฟล์ Google Document ขึ้นมา แต่ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ เราใช้โทรศัพท์มือถือหรือใช้แท็บเล็ต บางครั้งเราไม่สามารถที่จะแก้ไขลงไปได้ ไม่สามารถที่จะพิมพ์ลงไปได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบนี้ให้นักเรียน เขียนลงในสมุด นะครับ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุด หรืออาจจะเป็นชีตหรือเป็นอะไรก็ตามนะครับ เมื่อเขียนเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูป นะครับ ถ่ายรูปใบงานนี้ที่อยู่ในสมุด แล้วเราจะส่งยังไง เราจะกลับมาที่หน้านี้นะครับ กลับมาที่หน้านี้แล้วเรามาที่คำว่าดูงาน เราจะส่งงานตรงนี้ครับ เราจะส่งงานโดยการแนบไฟล์รูปภาพที่เราถ่ายนะครับ คลิกที่เพิ่มตรงนี้นะครับ คลิกที่เพิ่มหรือสร้าง แล้วจากนั้นเราเลือกที่ไฟล์ ไฟล์ในที่นี้ก็คือไฟล์รูปภาพที่เราถ่ายรูปที่เราทำงานเสร็จแล้ว นะครับ รูปของใบงานหรือเป็นรูปอื่นอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับงานนี้ เราคลิกที่ไฟล์ แล้วจากนั้นเราก็ไปเลือกไฟล์จากอุปกรณ์ นะครับ ใช้การอัปโหลด เลือกไฟล์จากอุปกรณ์ในที่นี้ครูจะยกตัวอย่าง สักหนึ่งไฟล์ สมมุติว่าเป็นไฟล์รูปภาพ นะครับ เป็นไฟล์รูปภาพหนึ่งรูปภาพ สมมุติเป็นรูปนี้ สมมติเป็นรูปนี้นะครับ แล้วก็คลิก Open จากนั้นพออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับพอเลือกรูปเสร็จแล้วเราก็คลิกอัปโหลด คลิกอัปโหลด ระบบก็จะทำการอัปโหลดไฟล์ให้เรา นะครับ ไฟล์ของเราก็จะมาอยู่ต่อจากใบงานนี้ ซึ่งใบงานข้างบนเนี่ยเราแก้ไขไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่คำตอบเราจะอยู่ในรูปภาพที่เราอัปโหลดตรงนี้ เมื่อเราอัปโหลดเสร็จแล้วอาจจะไม่ใช่แค่1รูปนะ อาจจะเป็น2รูป3รูปนะครับ ก็คืออัปโหลดมาให้หมดเลย พออัปโหลดเสร็จแล้วเราก็คลิกที่คำว่าส่ง นะครับ คลิกที่คำว่าส่ง ก็จะถามว่าต้องการส่งนี้ใช่ไหม แล้วก็คลิกที่ส่งอีกครั้งหนึ่ง ระบบก็จะส่งงานให้เรานะครับ การส่งงานของเราก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย นะครับ